สิ่งที่คุณเป็นพิเศษกว่าคนอื่น เพราะความพิเศษไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณมีแต่คือสิ่งที่คุณเป็น ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปรียบเทียบมักมีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในใจของหลายคน ฉันเป็นคนพิเศษจริง ๆ หรือเปล่า บางครั้งคำถามนี้อาจทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ หรือรู้สึกว่า เราไม่มีอะไรที่โดดเด่นพอที่จะทำให้เราพิเศษในสายตาของคนอื่น แต่ความจริงแล้วความพิเศษของคุณไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณมีหรือจากสิ่งที่คุณทำเพียงแค่ภายนอก แต่มันมาจากการที่คุณเป็นตัวของตัวเอง และวิธีที่คุณส่งต่อความรักความเข้าใจและความสำคัญให้กับผู้อื่นในทุกๆวันหนึ่ง ความพิเศษคือความเป็นตัวของตัวเองเราไม่ได้เป็นเพราะสิ่งที่เราทำให้คนอื่นเห็นแต่เป็นเพราะวิธีที่เรามองโลกและการทำสิ่งต่างๆ อย่างตรงไปตรงมาความพิเศษ เริ่มต้นจากการยอมรับตัวเอง และรักในสิ่งที่เป็นไม่ต้องมีการเสแสร้งหรือพยายามเป็นใครคนอื่น ความพิเศษ มาจากการยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นแม้ในวันที่โลกไม่เข้าใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ และการแสวงหาความสมบูรณ์แบบเรามักจะลืมไปว่าความพิเศษที่แท้จริงอยู่ในตัวของเราเอง การเป็นตัวของตัวเองคือการยอมรับและเชื่อมั่นในสิ่งที่เราคือเป็นการเฉลิมฉลองทุกสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือแข่งขัน เพื่อให้เหมือนกับใคร เพราะสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วนั้นพิเศษ และมีคุณค่าความพิเศษ ของคุณเริ่มจากการยอมรับตัวเองการที่จะพบความพิเศษ ในตัวเองได้คุณต้องเริ่มต้นจากการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ทุกคนล้วนมีจุดเด่นและจุดด้อยในตัวเองแต่สิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างคือวิธีที่คุณมอง และยอมรับมันคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร หรือพยายามแสดงให้เห็นว่าคุณดีกว่าคนอื่น ต่อมา2พลังของความเห็นอกเห็นใจสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษ คือการมีความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจในผู้อื่น ไม่ว่าใครจะเป็นคนรอบข้างคุณ การให้ความสำคัญกับความรู้สึกของพวกเขา และพยายามเข้าใจว่าทุกคนมีเรื่องราวที่ต่างกันเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างให้กับคุณ ความสามารถในการสร้างความเชื่อมโยงกับคนอื่น โดยไม่ตัดสินเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คุณมีค่ามากยิ่งขึ้นในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความท้าทายต่องานการมีความเห็นอกเห็นใจ เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้เราแตกต่างและโดดเด่นที่สุด มันไม่ใช่แค่การเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น แต่ยังรวมถึงการแสดงออกถึงความใส่ใจ และการสนับสนุนในวิธีที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณเห็นและเข้าใจพวกเขา การมีความเห็นอกเห็นใจทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่เพียงแต่ใส่ใจคนอื่น แต่ยังเป็นคนที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า คุณมีค่ามากขึ้น และมันทำให้คุณมีพลังที่พิเศษในแบบที่ไม่เหมือนใครการเห็นอกเห็นใจช่วยให้สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าการแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการรับฟังคำพูดของพวกเขาด้วยความตั้งใจ หรือการแสดงออกถึงการสนับสนุนในช่วงเวลาที่ยากลำบากสิ่งเหล่านี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนอื่นยั่งยืนและเต็มไปด้วยความหมายความเห็นอกเห็นใจทำให้คุณพิเศษในแบบที่ไม่ต้องพยายาม การมีความเห็นอกเห็นใจไม่ใช่สิ่งที่คุณสามารถฝืน หรือพยายามทำให้เกิดขึ้นได้มันมาจากความรู้สึกที่แท้จริงที่คุณมีต่อผู้อื่น เมื่อคุณเข้าใจว่าความรู้สึกของคนอื่นมีความสำคัญ คุณจะสามารถแสดงออกถึงความใส่ใจอย่างไม่ต้องคิด การที่คุณสามารถมองเห็นและสัมผัสถึงความรู้สึกของผู้อื่นได้ โดยไม่ต้องพูดอะไรนั้นทำให้คุณเป็นคนที่คนอื่นต้องการอยู่ใกล้ ต่อมา 3 ความพิเศษที่ซ่อนในความอ่อนโยน การอ่อนโยน ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความแข็งแกร่งที่รู้จักการให้ความสำคัญและเอาใจใส่กับทุกคนรอบข้างความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่สูญเสียความสงบภายในนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษ เพราะมันแสดงถึงความแข็งแกร่งที่ไม่จำเป็นต้องแสดงออกมาอย่างชัดเจน ในโลกที่หลายครั้งเราถูกกระตุ้นให้แสดงความแข็งแกร่งและความกล้าหาญความอ่อนโยน อาจดูเหมือนเป็นลักษณะที่ไม่น่าสนใจหรือไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าที่ควร แต่จริงๆแล้วความอ่อนโยนนั้นเป็นพลังที่ลึกซึ้งที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและเป็นที่รักในทุกสถานการณ์ความอ่อนโยนไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอแต่เป็นความสามารถในการเข้าใจและแสดงความเมตตาต่อผู้อื่น มันทำให้คุณเป็นคนที่พิเศษและโดดเด่นในแบบที่คนอื่น ไม่สามารถเลียนแบบได้ความอ่อนโยนคือการแสดงออกถึงความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจความอ่อนโยนไม่ใช่แค่การกระทำที่อ่อนหวาน หรือการแสดงท่าทางที่สงบเสงี่ยม แต่เป็นการเข้าใจ และรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นอย่างลึกซึ้งการตอบสนองด้วยความอ่อนโยนสร้างความไว้วางใจความอ่อนโยนไม่เพียงแค่ทำให้คุณดูเป็นคนที่เข้าถึงง่าย แต่ยังทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยในการเปิดใจเมื่อคุณตอบสนองต่อผู้อื่น ด้วยความอ่อนโยน พวกเขาจะรู้สึกว่าไม่ถูกตัดสิน และสามารถแสดงออกอย่างเต็มที่มันสร้างความไว้วางใจ ความอ่อนโยนทำให้คุณพิเศษในแบบที่ไม่ต้องพยายามบางครั้งเราอาจรู้สึกว่าเราต้องพยายามทำอะไรให้เก่ง หรือโดดเด่นแต่ความอ่อนโยนสามารถทำให้คุณเป็นคนที่พิเศษได้ โดยไม่ต้องพยายามมันเป็นความพิเศษที่ซ่อนอยู่ในท่าทาง และการกระทำที่อ่อนโยนของคุณเช่นการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน หรือการยิ้มให้กับคนที่รู้สึกเศร้า ต่อมา4การสร้างบรรยากาศที่คนอื่นอยากอยู่ใกล้คนที่สามารถสร้างบรรยากาศที่ทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจมักเป็นคนที่พิเศษเสมอ คุณอาจไม่ต้องทำอะไรให้ยิ่งใหญ่ แค่มีท่าทางที่เป็นมิตรการยิ้มอย่างจริงใจ หรือการให้เวลาสักเล็กน้อยเพื่อพูดคุยกับคนรอบข้าง ก็เพียงพอที่จะทำให้คุณเป็นที่รักในชีวิตประจำวันเราทุกคนต้องเผชิญกับคนมากมายในสังคมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานครอบครัว หรือคนที่เราพบในกิจกรรมต่างๆ แต่บางคนสามารถสร้างบรรยากาศที่ทำให้คนรอบข้างอยากอยู่ใกล้ได้ โดยไม่ต้องพยายามมาก การสร้างบรรยากาศที่ดีไม่จำเป็นต้องใช้ความพิเศษจากภายนอกแต่เป็นการแสดงออกถึงความจริงใจ การใส่ใจ และความอบอุ่น ที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจและอยากอยู่ใกล้คุณ และนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษโดยไม่ต้องพยายามให้มากมายต่อมา 5 ความพิเศษที่มาจากการไม่ยอมแพ้บางครั้งความพิเศษไม่ได้มาจากการเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแต่เป็นการที่คุณไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลวความพยายามที่จะลุกขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่ล้มเป็นสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่าง และเป็นสิ่งที่คนรอบข้างสามารถมองเห็นได้ว่าคุณไม่ยอมแพ้แม้ในยามที่ยากลำบากในชีวิตของทุกคนมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายบางครั้งการเดินทางไปสู่เป้าหมายอาจเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่สิ่งที่ทำให้คนหนึ่งพิเศษกว่าคนอื่น คือความสามารถในการไม่ยอมแพ้การไม่ยอมแพ้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จทุกครั้งที่คุณพยายามแต่หมายถึงการยืนหยัด และสู้ต่อไปแม้เมื่อเผชิญกับความล้มเหลว และอุปสรรค และนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคนที่พิเศษและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างเช่น การไม่ยอมแพ้ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น หรือการไม่ยอมแพ้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น และการไม่ยอมแพ้ทำให้คุณค้นพบความสามารถ ต่อมา 6 การรับฟังมากกว่าพูดบางครั้งความพิเศษก็ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาเสมอไปการที่คุณรู้จักฟังคนอื่นอย่างจริงจัง และให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาพูดโดยไม่รีบตอบหรือแสดงความคิดเห็น แสดงว่าคุณใส่ใจในความรู้สึกของเขาการฟังเป็นการแสดงถึงความเคารพ และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงพูดและความคิดเห็นการมีคนที่พร้อมรับฟังอย่างจริงใจนั้น เป็นสิ่งที่หาได้ยาก และมีคุณค่าอย่างยิ่งการรับฟังมากกว่าพูด ไม่ใช่แค่การฟังเสียงของคนอื่น แต่ยังเป็นการเข้าใจ และเปิดรับมุมมองที่แตกต่างออกไปคนที่สามารถรับฟังได้มากกว่าพูดมักจะเป็นคนที่สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และน่ารักรอบตัวพวกเขาสามารถเชื่อมโยงกับคนรอบข้างได้อย่างลึกซึ้ง และสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเคารพ และนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษ เพราะคุณไม่ได้แค่พูดคุยกับคนอื่น แต่คุณเข้าใจ และให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขาต้องการแสดงออกต่อมา7ความพิเศษคือการเรียนรู้จากทุกอย่างคนที่พิเศษ จะไม่หยุดเรียนรู้จากชีวิต ไม่ว่าเหตุการณ์ใด ๆ จะเกิดขึ้น เขาจะสามารถมองเห็นบทเรียนจากมันและเติบโตขึ้นในทุกๆวันความสามารถในการเรียนรู้จากความผิดพลาดการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ และการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องคือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่าง และมีพลังในชีวิต การเปลี่ยนแปลง และความไม่แน่นอนการที่เรามีทัศนคติที่เรียนรู้จากทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ดีหรือร้ายล้วนแล้วแต่ทำให้เราเติบโตและพัฒนาการเรียนรู้จากทุกสิ่ง ไม่เพียงแค่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและโลกที่เราอาศัยอยู่มากขึ้น แต่ยังช่วยทำให้เราสามารถปรับตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ความสามารถในการเรียนรู้จากทุกสิ่งทำให้คุณพิเศษและสามารถกลายเป็นบุคคลที่มีทักษะและมุมมองที่กว้างขวางและลึกซึ้งกว่าใครๆ ต่อมา8ความซื่อสัตย์กับตัวเองการที่คุณไม่โกหกตัวเอง และยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเองทำให้คุณดูมีเสน่ห์และพิเศษ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนความซื่อสัตย์กับตัวเองจะช่วยให้คุณยืนหยัดได้ในทุกสถานการณ์แม้ในวันที่รู้สึกสับสนในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังจากคนรอบข้างและสังคมการรักษาความซื่อสัตย์กับตัวเองอาจเป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษ และโดดเด่นในแบบที่ไม่มีใครเหมือนความซื่อสัตย์กับตัวเองไม่ได้หมายถึงแค่การไม่โกหกหรือไม่หลอกลวงผู้อื่นแต่คือการยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง และมีความกล้าที่จะใช้ชีวิตตามความเชื่อและค่านิยมของตัวเอง เมื่อคุณซื่อสัตย์กับตัวเองคุณจะรู้สึกเป็นอิสระและมั่นคงในตัวเอง ซึ่งทำให้คุณสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และความสำเร็จตามแบบที่คุณต้องการต่อมา9การสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าคนที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ ที่มีคุณค่า และไม่ใช่แค่การเชื่อมโยงที่ผิวเผินมักเป็นคนที่พิเศษ เมื่อคุณให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง และพยายามทำให้เขารู้สึกมีค่าความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น จะทำให้คุณเป็นที่รักและคนอื่น อยากอยู่ใกล้คุณ ในโลกที่ทุกคนต่างมีชีวิตที่ยุ่งเหยิงการสร้างความสัมพันธ์ ที่มีคุณค่าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณโดดเด่น ในสังคม และสามารถสร้างเครือข่าย ที่มีความหมาย และยั่งยืนความสัมพันธ์ ที่มีคุณค่าไม่ใช่แค่การรู้จักกัน หรือการมีความสัมพันธ์ที่ผิวเผินแต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความลึกซึ้ง และความเข้าใจในตัวกันและกันการที่คุณสร้างความสัมพันธ์ ที่มีคุณค่าจะช่วยให้คุณมี เพื่อนที่สนับสนุนมีคู่รักที่เข้าใจ และมีเครือข่ายที่คอยส่งเสริมกันและกันในทางที่ดีที่สุด 10. ความพิเศษจากการสร้างความหวังการที่คุณเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจ และหวังให้กับคนรอบข้างนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษความสามารถในการให้กำลังใจ และกระตุ้นให้คนอื่นรู้สึกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในอนาคตทำให้คุณกลายเป็นแสงสว่างในชีวิตของใครหลายคนในชีวิตที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และอุปสรรคการสร้างความหวังเป็นสิ่งที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงทั้งตัวเราและคนรอบข้างความหวังไม่ใช่แค่การฝันถึงสิ่งที่ดีในอนาคตแต่คือการให้พลังใจ และแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและผู้อื่น ในการเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคการที่คุณสามารถสอนหางความหวังได้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณพิเศษ แต่ยังช่วยให้คุณสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยั่งยืน ในชีวิตของคนอื่น ได้สรุปให้ฟังว่าการเป็นคนพิเศษ ไม่จำเป็นต้องรอคอยให้ใครมาบอกหรือพิสูจน์ มันคือสิ่งที่คุณสามารถค้นพบได้จากภายในตัวเองความพิเศษเกิดจากการที่คุณเป็นตัวของตัวเอง พร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตไปกับทุกๆการเปลี่ยนแปลงในชีวิต การที่คุณไม่หยุดพยายามและรักตัวเองอย่างแท้จริงคือสิ่ง ที่จะทำให้คุณโดดเด่นและพิเศษ ในทุกๆมุมมอง